นอนกอดผ้า สบาย ทำบุญทำทานสนุกสนานกัน
ในวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันมหาสงกรานต์แล้วนะคะ ยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วย ซึ่งล่าสุดจากสถิติมีการระบุกันไว้ว่าจำนวนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในต่างประเทศมีจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องคิดค้นนวัตกรรม เพื่อที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและปลอดภัย หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการติดตามเครื่องตรวจสอบการล้ม รายละเอียดของเครื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามกันได้จากการรายงานของคุณอภิญญานินแนบแก้วค่ะ
เครื่องมือดูแลสุขภาพผู้สูงอายุทางไกลผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งประกอบไปด้วย เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และเครื่องตรวจสอบการล้มของผู้สูงอายุเหล่านี้ ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่สามารถดูแลสุขภาพเบื้องต้นของผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ที่บ้านตามลำพัง การทำงานของเครื่องตรวจจับการล้มของผู้สูงอายุประกอบไปด้วยอุปกรณ์ สาม ชิ้น ได้แก่เซ็นเซอร์ และโทรศัพท์เคลื่อนที่อีก สอง เครื่อง ตัวเซ็นเซอร์จะผูกติดไว้ที่เอวของผู้สูงอายุ ทำหน้าที่ตรวจจับการเคลื่อนไหว หากมีการล้มกระแทกหนัก เซ็นเซอร์จะส่งผ่านข้อมูลการล้มไปที่โทรศัพท์ที่อยู่กับตัวผู้สูงอายุ ก่อนจะเชื่อมต่อสัญญาณผ่านบลูทูธ และส่งข้อความไปที่โทรศัพท์อีกเครื่องที่อยู่โรงพยาบาล หรือญาติของผู้สูงอายุเอง ซึ่งจะทำให้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
เครื่องเครื่องตรวจจับการล้มเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการ ตรวจจับการเคลื่อนที่ของผู้สูงอายุตลอดเวลานะครับก็คือเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราจะ ติดไว้ที่เอวนะครับแล้วก็ถ้ามีผู้สูงอายุล้มนะครับถ้าผู้ผู้สูงอายุล้มเนี่ยก็จะตัวเครื่องเนี่ยก็จะส่ง สัญญาณผ่าน สัญญาณบลูทูธมาเข้าที่โปรแกรมที่เราพัฒนาไว้ในในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับซึ่ง โรงพยาบาลหรือญาติเนี่ยก็จะสามารถที่จะโทรมาตรวจสอบกับผู้สูงอายุ มาเข้าที่เครื่องนี้ได้ครั้งหนึ่งว่า เอ่อเป็นอะไรไหม ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุหมดสติก็คือรับโทรศัพท์ไม่ได้ ก็จะได้ส่งรถพยาบาลมามารับได้ทันทีทันใดนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่บ้าน โดยไม่ต้องเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีง่ายๆ เพียงสอดนิ้วมือเข้าไปด้านในเครื่อง และกดปุ่มเริ่มทำงาน เมื่อตรวจนับอัตราการเต้นของหัวใจจนครบ สิบ ครั้ง จะมีการแสดงผลบนจอ และเชื่อมต่อข้อมูลไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่โรงพยาบาล ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งสองเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และค่าใช้จ่ายของโทรศัพท์เคลื่อนที่ และค่าบริการของโรงพยาบาลนั้นๆ สำหรับการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในอนาคต จะมีการพัฒนาให้เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจมีขนาดเล็กลง เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น ส่วนเครื่องตรวจสอบการล้มของผู้สูงอายุ ขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาความแม่นยำ และลดการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ให้เหลือเพียงเครื่องเดียว
มันยากตรงตอนประมวลผลนะคะ คือส่วนส่วนทำอะไรอย่างอย่างตัวคนล้มอย่างเงี้ยก็ยังไม่เคยมีคนทำก็ต้องเริ่มศึกษาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคิดว่าตรงนี้คือเวลาไปใช้งานจริง
ก็เป็น
ผมอาจจะต้อง
เก็บข้อตอนเก็บข้อมูลนะคะนานค่ะ ใช้เวลาทำโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์จบก็คือหนึ่งปีอะค่ะหนึ่ง
ที่ที่เอา
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ส่ง message
ก็
ที่ตอนนี้เราตั้งไว้ให้ส่ง
ถ้าอยากจะพัฒนาก็คิดว่า พูดเลยเลยว่าให้มา ให้เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น
การพัฒนาระบบดูแลสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ถือเป็นเรื่องที่ประเทศไทยกำลังหันมาให้ความสนใจ เพราะการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคภัยต่างๆ ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุที่อยู่ใกล้ตัว มีอายุยืน และยังสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ ที่อาจไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุได้อย่างเต็มที่ เพราะส่วนใหญ่ต้องทำงานนอกบ้านดังนั้นเทคโนโลยีดังกล่าวจึงนับได้ว่าเป็นการพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งที่สร้างความอุ่นใจให้กับผู้สูงอายุและคนใกล้ชิด ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ อภิญญาดินแนบแก้ว ทีมข่าวสังคม TNN 24 รายงาน
เล่นนอนกอดผ้า เล่นสบาการ ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้ว